เจริญพรปู่
นมัสการโยม
โอ้ย
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะเหรอ โอ้ว่ากันบัดนี้
โอ้เพียโอ้แม่นเอาไหมเอาไหมจันโอ้นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับ โอ้ขอโทษหลายๆปู่เอ้ย ขอโทษหลายๆเป็นไรก็ได้ยินข่าวว่านั่งฝันนี่หรอบ่ปู่ งวดนี้นั่งฝันอีกไป
ตัวนางฝันก็ ให้ไปแล้วเด้บอกว่าเด้
บ่
นางฝัน
งวดหนึงสิมีเที่ยเดียวเท่านั้นบ่ปู่ อันนั่งฝันนี่
มันมื้อเช้านี่มื้อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
มาจะมา เดี๋ยวเน้นให้ไหมได้บัดนี้ ต้องสั่นได้บัดจะเน้นให้ไหม
เน้นให้ไหม
เน้นให้ไหมคือบาง
หมายความว่าไงเอาบัดนี้
คือปูให้มาทุกก่อนปูว่ามัน ถึงบนถึงล่างเนาะ
ครับปู่ให้ตัวใดไว้ ปู่ เบิ่งดูไปเบิ่งเลขปู่ให้ตัวใดไว้โอ้ปู่บุญ
เลขทุ่มนี่ให้
ให้4080แล้วก็มี240กับ280เนาะปู่ให้ไว้เนาะ แล้ววันนี้เป็นหยังคือสิได้เปลี่ยนมันบัดนี้เพิ่นมาเข้าฝันนั่งใหม่สมบ่ปู่
มัน นั่งเห็น เลย
นั่งเห็นเลขเลย
เห็นแล้วก็ ทั้งในความมั่นใจของปู่นะว่ามันเลขต้องอยู่ทั้งทึ่ง
เป็นหยังคือมั่นใจว่าเลขต้องอยู่เทิงๆเป็นจังไดเว้าสู่ฟัง
เพราะว่านั่งเห็นทั้งศาลา
นั่งเทิงศาลาเห็น
นั่งสมาธิทั้งศาลาเห็น
เอาเดี๋ยวเด้อปู่เด้อให้ถามเนี่ย
แสดงว่าต้องเป็นที่สูง
คือว่าเดินจงกรมอยู่ผีมาควักสวงแม่นนี่ดีติ
นั่นแต่พูนตั้งแต่มื้อวัน ก่อนวันศีลมื้อหนึ่ง
ได้ยินพระเนียนอยู่วัดเพิ่นเว้าสู่ฟังโอ้ยผีหลอกปู่บุญว่าซั่น
มันบ่แม่นหลอกหรอกเขาเจ้ามาขอส่วนบุญ
บ่
เขาเจ้ามาขอส่วนบุญซื่อๆหรอก มันเป็นความรู้สึกซื่อๆเป็นความสัมผัสได้
โอ้
ก็บ่ได้เป็นตนเป็นโตมาควัก
มาควักทั้งข้างบ่เห็นเป็นตนเป็นโตแต่ว่ารู้สึกว่ามีมือมาควักสม
มือมาควัก
วันเพิ่นสิมาให้เลขว่ามือก็เป็นหาดิปู่ผีก็ศูนย์เด้ศูนย์หานี่
ก็จังว่าปู่ว่าอะไรนี่ มาควัก ทั้งข้างปู่ก็หันหลังก็ว่าถ้าพระนำกันมาหยอกบ่หันแนมหาบ่เห็น
เวลาเท่าไหร่เวลายามเว้นหรือยามคืนตอนนั้น
4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มนี่
โอ้ยมันก็ยามคืนก็บ่มีพระก็นอนเบิดละตัวเนาะ
สวดมนต์ออกมาแล้วต่างคนต่างจำวัดไผมันแล้ว
ครับผม
แต่ว่าปู่ออกมาเดินจงกรม
ครับ
มันมีความรู้สึกมันคนมาควักหลังนี่มาควัก ที่ข้างก็เลยว่า เจ้าแน่เพราะอยากเรียนหมดแล้วมันเรียนบ่ออก
ขาแข็งบ่ปู่
ขาแข็ง
<laughs>
แล้วมันขาแข็งมันตั้งสติได้ก็เลย ภาวนาแผ่เมตตาไป แผ่เมตตาไปก็ มันก็เลย เป็นสิ่งจังสติขึ้นมากอะได้ยางจงกรมต่อก็บ่ได้หนีไปไสก็ได้ยางจงกรมต่อเป็นแพ้ไปตายไปแล้วก็
อืม เออคือผิดหน้าแล้ว
วิพิจารณาไปแล้วว่ามัน
ครับ
ก็คืออยู่คือว่ากันพ่อเพิ่นกันเห็นเพิ่นนี่เยอะสิถามเพิ่นอยู่
อืมอืมอืม
สิถามมันเป็นจังได๋ตั้งเมืองผีหมู่เจ้านี่
ครับผม
กันเห็นเป็นโตได้นี่
การเห็นเป็นตัวนะ
มันสิยากคือเมืองมนุษย์เดี๋ยวสิว่าอยู่
ครับ
คืออย่างเมืองไทยมันนายกตั้งว่าท่านใดตัวซั่นดอก
ครับผม
มันบ่เห็นก็เลยเอ้าแสดงว่าเพิ่นมาขอส่วนบุญหรือเพิ่นมาสัมผัสแล้วเห็นว่า มันอยู่ใกล้ ความคิดของปูนคือว่ามันความซื่อมันนี่ใกล้กันไปแล้วใกล้หากันแล้วคือมันซื่อถึงกันได้อะ
โอ
ความคิดปู
้ โอใกล้ จิตเฮากำลังสิเริ่มเข้าที่เข้าทางได้ดีแล้ว
แม่นอยู่
แต่ว่าบัดนี้ เกี่ยวกันกับตัวเลขที่สิมาเน้นมาเปลี่ยนให้นี่บ่เกี่ยวว่าที่ผีมาคิดช่วงนี้
กันมักเจียวกันมักเจียว มัน พอบ่เลยมันจะคนละชุดเลย
อืม
ที่มาเปลี่ยนให้นี่ ตัวนั้นตัวให้ไปแล้วนี่ก็ แล้วแต่ญาติ ไอ้โยมหรือว่า FC เพิ่น
ครับ
ให้เพิ่นมักมันก็จัดเอาบนล่างไว้
ครับ อืม
แต่ว่าพื้นปูคือชุดให้ไปก่อนปูเน้นข้างล่าง ซุ่มให้ไปก่อนที่แรกเน้นข้างล่างเลย
อืม ครับ
วิ่งศูนย์ข้างล่างอีก
โอ้นี่ศูนย์ข้างล่างความพุ่นบ่นี่ บ่ได้เปลี่ยน
บ่
มีแต่สิเน้น
มีแต่เน้นให้แต่ว่าคันเน้น
มีเพิ่มมาบ่บัดนี้ปู่บ่บุญ
ก็เน้นคือเหรียญล่างให้นักนะปูว่า
เรียนล่างให้หนักเลย
แม่น
บู๊
บ่ต้องเรียนหลายหรอกเอาตามกำลังอย่างของมีผู้ตัวละพัน 2,000ผู้เก้าใบ10 ใบแบ่งสัน
คุณบ่เดี๋ยวนี้
ที่เป็นหลายเป็นทุกข์คนบ่ถือมา
โอ้เอาพูดละจัก10ใบ20ใบจังซี่ที่พ่อ
จังซั่นล่ะอันถือก็เพราะมันตั้งรักแล้วแต่ละคนมาทำบุญน้ำปูได้น้ำแน่
อืม อืม
สั่งว่าตั้งศาลาซอยกัน บัด
อืม
ตัวสิมาเปลี่ยนให้บัดนี้มันเป็นจังซี่ ปูมานางได้เมื่อคืน
เอาเนาะ เมื่อคืนนี่
ลุกมาสวดมนต์ตอนตี 4พ่อสวดมนต์เพิ่นพานั่งสมาธิ พ่อนั่งสมาธิไป ปูสังเกตเห็นเป็นยิ่งผิวดำแดง เป็นรูปคนมาเลย มาเป็นคนผิวดำแดงก็ใส่เสื้อดำเสื้อดำข้อกลม
ในนิมิตนั่น
ในนิมิตเห็นในตาเลยมาเห็นมาเห็นนะครับเลยล่ะอ๋อเพิ่นนี่มาจากไหนเนาะมาบอกอหย่างเนาะมาซื้ออย่างนอวะ
ในความเห็น โอ้เห็นในตาเลย
เอ๊ะมาซื้ออย่างนี้เนาะ พ่อ อับแม่บัดนึงคือจังเฮาหันหน้านี้เฮารับตานี้ไปทางอื่นนี่ มันจะขึ้นมาเลข72
เลขเนี่ย ในช่วงเห็นคนย่างมานี่
มันเป็นหยังมาซื้อหยังในความคิดปูนมาซื้อหยังเนาะเพิ่นสิมาบอกหยังเนาะ
บะ อืม
บอกหยังก็บอกเด้อ
ครับ
คันพ่อบอกได้ก็บอกว่าซั่นเนาะ
อืม
ต้องการแนวไหนก็บอกเด้อ ในความคิด
ครับ
บัดพ่อค่อยๆมาจังหนึ่งนี่มัน มันขึ้นเลข72ขึ้นมาในโมโนขึ้นมาเลข72เป็นเลข 7ใส่ลาย
ในสัมมโนครัวเฮานี่ล่ะที่เกิดขึ้นมา
เป็นเลข7ใส่ลายมามีเลข2บัด72บัดห่วย จังว่าปู่ว่าเอา คนนี้บอกเลขบ่ปู่ว่า
อัน72นี่เห็นค่าตาบ่แม่นว่าได้ยินเสียงคือเก่า
เห็น ปรากฏเห็นเลย
โอ้ยสีหยังสีหยังปู่สีหยัง
เป็นนิมิตเห็นเลย ว่าก็พระอาจารย์มันคือกันมันบ่เป็นสีดอกเลขในนิมิตเฮาแต่มันสิเป็น ตัวหนุ่มเหลื่อมใสๆสีแนมเห็นเป็นตัวเลขโลด
โอ้ที่แนมเห็นเป็นตัวเลขบ่มีสีนั่นสีนี่
บ่
เป็นเหลี่ยมๆ
เป็นเหลื่อมๆเป็นรูปตัวเลขนั่นล่ะ
เป็นเงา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 เหลี่ยมๆไป
เป็นความรู้สึกเขาเนี่ยเห็นเลยว่านี่เลข72ก็เลยถามพระอาจารย์ผู้นั่งน้ำกันออกจากสมาธิแล้ว
นั่งจักคนเนี่ยนี่ปู่
นั่งสองคน
นั่งอยู่เทิงศาลาพี่บ่
ทั้งศาลา
อ้าวสาเหตุผีคว้าตั้งแต่มือผีคว้าคางนี่ให้ว่าขึ้นมานั่งเทิงศาลาเลย
ก็เจ้าก็ซา
บัดนี้
<laughs> เขาก็ซาว่าปูนี่ย่านผีหลอกกันแล้ว <laughs> อุ้มพระอ้อมวัดด้วยว่าท่าน
ว่า
มันบ่แม่นมื้อนั้นปูว่าฝนมันตก ที่แรกนั่นปูว่า
ย่านพระเปียก
บ่
ว่า
ปูว่าฝนตกว่ากันฝนตกมันขึ้นมาสวดมนต์ยากเสียเอาพระลงไปสวดอยู่กุฏก่อนหน้าไว้หน้าสวดมนต์นี่
ครับ
บ่ขึ้นมาได้บ่ว่าซั่นเนาะเกิดไปว่าเอาพระลง
หมายถึงเอาพระประธานเอาพระพุทธรูปนี่เนาะ
เอาพระประท่านเอาพระลงไป <laughs> คือกลางคืนมื้อนั้นน่ะเห็นเขามาควักคางกันละ
ว่า
มายังมื้อเช้ามาสันเขาแล้ว เอาพระลงไปนำบานขอพระในพระประธานในวัดลงไป หมู่คนว่า หน่วยมันตกมาสวดมนต์นโมได้ว่าซั่น ต้องมาสวดรวมกันอยู่ทั้งศาลาพี่เมื่อปฏิบัตินำกันมาซั่น
ครับ
ทำกิจกรรมนำกัน ปู่ก็เลยขึ้นมาบัดเอากันมาสั่นฝนมันตกเลยก็สิเรียกขึ้นมานอนศาลาก่อนหน้ามันบ่ได้ลุกยากว่าซั่นมันบ่เก่ารูปเก่าร้อย
มันบ่เกี่ยวกันนี่ที่จริง
มันบ่เกี่ยวกันบ่จริงบ่เกี่ยวเขาเจ้าซาซื่อ
ว่า
แต่ว่าพื้นผีมันมีว่าพื้นความรู้สึกของปู่ก็
ที่จริงบ่ได้ย่านดอกติ
มันก็สิมีอยู่ตัวมันจึงเป็นจังซั่นผีก็ได้
มีจนได้ควักหมดละ
มีจนได้ควัก คือพระในวัดก็เห็นยางใส่ชุดขาวยางเขางามไล่ๆว่าซั่น
ว่า แฮงย่านหนักเข้าไปอีกว่าบัดนี้ปู่
ผู้นั่ง <laughs> มันก็เป็นตื่นธรรมดานะทำผีไปสิบ่ย้านเนาะ <laughs> แต่ว่าความคิดว่าเพิ่นนั่น มาซื้อ หาเฮาคือหมายความว่าเทื่อเฮาบ่เห็น เพิ่น หรือบ่ได้ยินเพิ่นเว้าจังซี่ มันเป็นการสะกิดในเฮารู้จักว่าเขาต้องการสิซื้อเฮาซื่อๆหรอกปู่ว่า ในความคิด ก็สอนหมู่เพิ่นฟังอยู่
บ่ ที่จริงแล้วนี่เห็นพระหลายๆรูปเนาะ โดยส่วนมากพระเจ้าที่แขนลูกพระค่ำแขนพระแขนหยังดิพระเจ้าที่เอาผ้าติดไปมีเห็นปู่บุญนี่ล่ะว่าเห็นแขนหยัง
แม่นอยู่ บ่มีแล้ว
แขนไว้ในแม่บาดนี่
แล้วอุ้มพระอุ้มใหญ่ลงไปกันยังวะ
กะหาละเอาลวดถักดีๆห้อยข้อไปเลย
บ่หอยพ่ออุ้ม
อ่า
ปูแม่
ทักดีๆนะหอยคว้าไปโลดมันค่อยบ่ได้อุ้มยาก
ความตั้งใจปูว่าจะไปบูชาซื้อว่าบ่ทันได้สวดมนต์ สวดหน้าพระแน่ว่าซั่นดอกเพราะว่าปกติผู้ไหว้พระได้ปู่มีแต่มาสวดมนต์ในวัดกับลุงเมื่อคือประจำวัดเลย
ครับ
ก็บ่ได้ เพียงแต่เฮานั่งสมาธิ สวดมนต์ธรรมดาบ่ได้ไหว้พระเจ้าอยู่กุฏิจักเทื่อ
ครับผม
เฮ็ดปฏิบัติคือภารกิจพร้อมหมู่โลด
อืม
บัดว่าฝนมันตกปู่ก็เลยมาเอาพระลงไปมันก็เข้าลูกก็ลอยไปซื้อดอกต้นนั้นมันซากันซื้อดอก
อืม อืม อืมเอา อ่ะสิเสียอยู่ว่าปูบ่ย่านก็ได้ เสียอยู่เอาบัดนี้
จังว่าเมื่อคืนนี่ว่าเอามาสันเขาพระอาจารย์น่ะบอก
ครับ
ว่าปู่ขึ้นมานอนศาลาบ่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าครับมานอนดีแหละครับสองมื้อแล้ว <laughs> ไม่บ่ได้เลยคนว่าเขาพรรษามันต้องจำอยู่หม้องไหนจำอยู่หม้องนั้นเด้ออยู่กุฏก็คืออยู่กุฏว่าซั่น
ครับ
ปู่ก็เอาบ่ได้ก็สิลงไปว่าซั่นดอก
อืม
ว่าเมื่อคืนผมคือบาย่านแท้มันย่างมันฮอด5 ทุ่ม 6 ทุ่ม
ย่าง
พระลงไปน้ำอีกบ่
ย่างอันนั้นน่ะ
ย่าง พากเอาไปกุดล่ะครับ
ย่างเดือดจงกรมนี่วะ
ย่างยงกลมเนี่ยใส่จนเบิดเทียนมันก็น่าว่ะ
อืม ลองมันก็ได้ก็ย่านดีแต่ที่
ลองมันก็น่าซั่นดอก ก็บ่เป็นหยังก็มานั่งมานอน
บ่มีหยัง
มารับดีอยู่ได้เลยพอตื่นขึ้นมาก็ขึ้นมาซามาสวดมนต์เนี่ยจังมาเห็นว่ามันมีเขามาเขานิมิตเห็นเป็นคนมานั่ง แต่ก็หน้าตาก็บ่เศร้าบ่มองหยังคนก็เห็นธรรมดาเนี่ย
อืม
แต่เนาะความคิดในแต่ความคิดได้คือจังเฮาบ่เห็นบ่ฝันเนาะ
ครับ
ว่ามานั่งมาเพิ่นนี่มาซื้อหยังเนาะความคิดอยากรู้ว่าเอามีหยังก็บอกเด้อเลยว่าบอกซะว่า
ครับ
มีหยังก็บอกเด้อ มาซื้อแน่เนาะ สังเกตบางคนเนาะแน่มึงคักๆเบิ่ง ถอดใส่เสื้อใส่ผ้าเบิ่งคักๆนี่แหละ
อืม
พอข้าวนึงมันเป็นมันพอเพิ่นหายไปมันเป็นเลขขึ้นมาเป็นเลข72
72
แม่น
มันมีโอกาสอยู่เพราะว่างวดวันหนึ่งตามเยอะที่ผมตาม72เยอะมันบ่ออกมันสิมาออกงวดนี้บ่ซั่นนี่
เลข 72 แต่ว่าบ่รู้เพราะว่า จังหวะหั่นล่ะตัวนี้
ครับผม
มันก็แล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะ แต่ว่าความคิดของกูยังว่า ถ้าว่าสันเลข72นี่หรือเพิ่นสิมาเน้นให้ เลข72เป็นเลขทั้งบนบ่วะก็เลยว่า
ครับผม
เพราะว่าได้ทั้งศาลา นั่งสนาพระนาเจ้าวิหาร พระก็นั่งร่วมกันสองคนเนาะ
ครับ
เช้านี้ ขึ้นมาสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิกันสองคน
ครับ
ผู้เลยใส่เน้นไป เลขนี้ ตีเป็นข้างบนอย่างเดียวเลยบ่ต้องลงล่าง
ตัว72นี่
ครับ มันที่มีเลขอยู่3ตัวเด้อ3ตัวเพราะว่า ปูสิกันทะเลขประจำวันไว้นำเลขเด่นประจำวันของปูล่ะมันมาตรงกัน
เอาสามตัวล่องลางด้วยเหรอปู
เลข3ตัวนี้ ปูสิตีใส่872
872
บาทกันไว้ กันไว้6282
ตัวกัน62กับ82ซุ่มเก่าเอาบ่ฮะนี่
ซุ่มเก่า เอาไปเด่นล่าง
4080 นี่ไหม
เอาไปเด่นล่าง
ก็280เพิ่นเขียนไว้แล้วเด้หั่นก็ได้
นี่
นะเขียนไหม
ซุ่มเก่านี่ตัดลงเด่นล่างแต่ว่าเน้นล่างนะแต่บนก็
ซุ่มเก่าเน้นล่างเนาะ
มันก็บ่แน่บ่เลขมาคนละมือบางเทื่อฮะ มื้อนี้วันที่9ที่10โอ้มื้อนี้มื้อดีตัวมื้อนี้
ครับ
เก้าค่ำแรม
เก้าเดือนเก้า
แรมเก้าค่ำเก้าเดือนเก้าโอ้มื้อนี้มือดีเด้อมื้อนี้เด้อมือมงคลอย่างดีเด้อแสดงว่าเพิ่นมาให้นิมิตอย่างดีแล้วล่ะ
ครับผม มือมงคล เก้าดี10ดีตัวนี้
เก้าดี10ดีเด้อมื้อนี้
เอาบน ล่างบัดนี้เขียนล่างบัดนี้เขียนบนบัดนี้ เว้าแล้วก็
เดี๋ยวใกล้จะออกผู้สิตัดให้มันเหลืออย่างละชุด
อย่างละสุดพ่อเอาแขนๆโนดเนาะปูเนาะ
แขนโนดตอนนี้ไป หาเรื่องลอตเตอรี่ไปก่อนแต่ว่าปู่ว่าคือสิบ่มีแล้วล่ะ
ครับผม
ปู่ขี่รถมาหันมาแวะซื้อของ ไปซองลอตเตอรี่บ่มี
บ่มีเลยติ
อะไรเลย ข้างล่างกัน30เลยนะไม่เด้อข้างล่าง
ข้างล่าง
เพราะว่า8กับ3มันตัวเดียวกัน มันเคยเป็นเรียก้ผู้มันเคยเป็น
โอ 30ที่เอา30ไว้น้ำเนี่ยเขียน 30
สุดนั้นเห็นบ่ ที่ให้ ที่มันเป็น <coughs> 3เป็น8ตอนนั้น
คือว่าเขียนใส่นะ
<coughs>
เทิงน้ำ
นี่บน
เขียน30ใส่น้ำเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้แต่เก่าน่ะเคย ไอ้นั่นวะเคยเห็นในตาในหยังย่ามนางสิบ่ปู สุงวัดไหม
ส่วนมาก ปู่มีแต่ได้ยินเด้อได้ยินเพิ่นมาบอก
ครับ แต่ว่างวดนี้เห็นเลย
ว่า เมื่อนี้เห็นเลย
โอ้โธ
จังว่าเนี่ยความคิดจังว่าที่ว่าเขาว่าพี่หลอกหลอกว่ามีแนวมาสัมผัสให้เฮารู้สึกมันสัมผัสเพิ่นความซื่อมันไกลก็ไม่แห้งแล้วบ่ยังว่าปู่ว่า
ครับ
เรื่องสิว่าโง่หลายบ่
เพิ่นเลยมาให้เป็นตัวที่
ให้เป็นโตซั่นดอก ก็เคยบอกอยู่แล้วให้แปลความฝันแปลแล้วบ่เป็นเด้อว่าแต่เด็กแปลความฝันแปลบ่เป็นมาซั่นดอกแต่
ครับ
เด็กเก่าทั้งศูนย์นี่ฮู้จักกูโตยังเขียนบ่ออกยังบอกสื่อบ่ถืออยู่ว่าซั่นดอก
ครับ
ก็ให้เป็นโตโลดว่า
ครับ เอาแต่ตัวเลขก็ได้เรียบร้อยเด้บัดเนาะ
ก็ลองเน้นตามนี่
เอาซ้ำนี่นะเบื้องต้นนะเอาปูให้ปูสำรวจเบิ่งนู้นคือว่า
เขียนบ่งาม
ปูสำรวจได้ถูกต้องบ้างกัน
นี่ล่ะ
ครับ
วิ่งศูนย์บน
อืม บศูนย์นี่มาบนแท้
ครับศูนย์มาบน
ล่าง นั่นค่ะ
เออแม่นศูนย์มาล่างศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่างปูว่า
อืม
72
บน
72บน
อันข้างเทิงเป็นล่างอันข้างล่างเป็นบนนี่นะจ้าปู
อืม
เพราะว่าล่าสุดเนาะ
อืมอืมอืมเอาเวลาสุด
จ้า อันนั้นตองหมด
ต้นต่องวด
จ้า อันที่ปูบอกไหม172 872ถือว่าจ้า
872
จ้า
เอาได้872นี่ละ
จบกัน
มันตรงเลข ประจำวัน
ครับ
เอา872ก็ปูบอกงวดนั้นที่มันออก782ตัวนี้
อืม
อืม
มันก็บ่แน่
ตามตัวเลย
เป็นไปได้นะปูเนาะ
เป็นไปได้
อ้าว
มัน บัดทา
มัน16 นาทีแล้วที่บันปูเนาะ
อ่า
เอาจะปูโซ่รถบ่
คันมัน
บ่
มีจังไดก็
คือแน่นอนถึง
คันมันไอ้
เอาที่รถบ่
ฮะเนี่ย
เนาะ
คันมันมีเปลี่ยนแปลงจังไดก็ปู่สิโทรหาหรอก
ครับผม เอาเดี๋ยวเอาว่างไว้สันปู สันเอา
เดี๋ยวจะหันทางนั้นหันทางนี้มัน
ทั้งนี้ล่ะถึงแล้วปู
เขียนผิดร่างอันถูกแล้ว
แม่นบ่
อืม น่ะ เห็นบ่บัดเอามาเบิ่งกล้องให้เพิ่นทำเนี่ย
อืม
มันค่อยจะเห็นเบิดสู่อันสู่อย่างสู่แนว พูนน่ะทั้งกล้องทั้งเทิงพุ่น ตั้งใส่กัน อืม อืม เอาอย่างนี้นะเออนี่นะ เจ้าแล้ววัน
ตรงนี้ก็ไปเห็นตรงนี้ บนล่าง
เอาสรุปชัดเจนนะปูเนาะ
อ้าวชัดเจนทุกคน
ได้แนวทางแล้ววันนี้ก็จะรบกวนปูซ้ำนี่แล้วครับผมครับผมเอาขอบคุณปูหลายๆครับผม
เจริญพรเจริญพรเจริญพรเอาให้โชคให้หมานเด้อ